สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียน และชาวซีเรีย หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติซีเรียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ รอบชิงชนะเลิศที่จังหวัดสงขลา เกมนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติซีเรีย ซึ่งทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าในครึ่งแรก ออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากเอกนิษฐ์ปัญญา ต่อมาในครึ่งหลัง ซีเรียตีเสมอไปได้เป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากการจ่ายบอลที่ผิดพลาดของทีมไทย ก่อนจะหมดเวลา ทีมไทยยิงประตูชัยจากชนาธิปสงกระสิน และชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง คว้าแชมป์คิงส์คัพเป็นสมัยที่ สิบหก ของทีมชาติไทย และยังทำให้อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของทีมไทยขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกอย่างไม่เป็นทางการอีกด้วย เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนและชาวซีเรียจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ชนาธิปของประเทศไทยยังคงมีพิษสง เขาเป็นกัปตันทีมในเกมนี้ และยิงประตูปิดท้ายได้อย่างสวยงาม หวังว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่จะถึงนี้ เราจะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฟุตบอลของไทยยังคงมีคลาส พวกเขามีนักเตะที่มีคุณภาพสูง มีการจ่ายบอลที่แม่นยำ และมีระบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมต่อเรื่องนี้ว่า เกมรุกของไทยในวันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาสร้างทีมภายใต้การเล่นของระบบญี่ปุ่นได้อย่างถูกต้อง ยินดีกับแชมป์คิงคัพด้วย จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ และการเป็นแชมป์คิงคัพของทีมไทยด้วย และขอขอบคุณที่เชิญทีมชาติฟิลิปปินส์ของเราในครั้งนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดี และทำให้รู้ว่าฟุตบอลของไทยนั้นยอดเยี่ยมมากแค่ไหน จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมซีเรียไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากนักทีมไทยก็ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างขาดลอยเลย มันคงเป็นรายการเด็กเท่านั้น ในระหว่างที่อินโดนีเซียของเรากำลังต่อสู้กับทีมญี่ปุ่น หรือทีมซาอุดิอาระเบียอยู่ แค่นี้ก็เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองทีมแล้ว จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฟุตบอลไทยยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาพัฒนาในรูปแบบที่ทันสมัยแตกต่างกับทีมมาเลเซียของเราที่กำลังจะตกต่ำลงทุกขณะมันช่างน่าเศร้าจากมาเลเซียความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อผู้เล่นของไทยตรงนี้ว่า ประตูชัยของชนาธิปมันสวยงามมากจริงๆและชนาธิปก็เป็นไอดอลของฉันด้วยยินดีกับทีมชาติไทยด้วยจากลาว มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทีมไทยด้วยทีมไทยเลือกใช้ผู้เล่นท้องถิ่นที่มีคุณภาพสูงแตกต่างกับตัวตลกของอาเซียนที่เลือกใช้นักเตะต่างชาติและแสดงความภาคภูมิใจว่าทีมชาติของพวกเขานั้นเก่งจากเวียดนามคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนนี้ก็น่าจะเป็นการพูดแซะประเทศอินโดนีเซียนะครับที่มีนักเตะลูกเสี้ยวลูกครึ่งอินโดนีเซียเนเธอร์แลนด์จำนวนมากในเวลานี้และอินโดนีเซียก็กำลังทำผลงานได้ดีอีกด้วย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าผู้เล่นตัวเล็กๆที่เป็นกัปตันทีมของทีมไทยนั้นเก่งจริงๆและเขาก็ทำประตูในนาทีที่สำคัญในเกมนี้ทัวร์นาเมนต์นี้มันทำให้ฉันเห็นว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมไทยในเรื่องนี้ว่านักเตะไทยมีทักษะดีและมีการจ่ายบอลที่รวดเร็วและแม่นยำมันทำให้เห็นถึงระดับที่แท้จริงและฉันก็ยกให้ทีมไทยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเวลานี้ด้วยถ้าพวกคนป่าอินโดนีเซียจะเถียงก็ให้ไปดูที่ฟีฟ่าแรงกิ้งก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทีมไทยเล่นดีกว่าก็จริงในวันนี้แต่ฉันคิดว่าทั้งสองทีมน่าจะจบด้วยการเสมอแต่ด้วยเงินที่ทีมไทยมักจ่ายให้กับกรรมการซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่ากรรมการเข้าข้างทีมไทยจากกัมพูชามาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าลูกสุดท้ายของชนาธิปมันสวยงามมากจริงๆและฉันก็เกือบหูแตกเพราะเสียงเชียร์แฟนๆในสนามมันน่าทึ่งมากยินดีด้วยทีมชาติไทยจากเมียนมา ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงการเชิญทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันคิงคัพในครั้งนี้ว่า ฉันเห็นทีมชาติไทยเล่นสองเกมนี้แล้วต้องบอกเลยว่าขอบคุณนะที่ไม่เชิญเวียดนามไปแข่งขันในรายการนี้ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเดินขบวนขับไล่โค้ชอีกแน่ๆจากเวียดนามความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าการเก็บชัยชนะสองเกมของทีมไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์แบบนี้มันทำให้พวกเขาขยับอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งขึ้นไปอีกแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องชื่นชมทีมไทยด้วยที่พวกเขามีวิธีการเล่นที่น่าตื่นเต้นจากโค้ชญี่ปุ่นคนนี้จากมาเลเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ชนาธิปถึงอายุจะมากขึ้น แต่เขายังมีความเร็วและความอันตรายอยู่ ซึ่งมันก็ถูกเอาออกมาใช้ในเกมนี้ด้วย สุดยอดจริงๆ จากสิงคโปร์ ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวซีเรีย โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวซีเรียคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า กรรมการคนนี้ทีมไทยจ้างมาอย่างแน่นอน เขาไม่เป่าฟาวล์ให้เลย ทั้งที่มันเป็นการเข้าบอลที่อันตรายมากของทีมไทย และในหลายๆจังหวะก็เป่าผิดพลาดมากด้วย มันทำให้เกมนี้ดูไม่สนุกเอาซะเลย ความคิดเห็นชาวซีเรียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ต้องยอมรับว่าเกมรุกของเราในวันนี้เล่นไม่น่าประทับใจเอาซะเลย และบางส่วนมันก็เกิดจากการทำหน้าที่ของกรรมการที่ปล่อยให้กองหลังของไทยเล่นหนักต่อกองหน้าของเรา จนทำให้กองหน้าของซีเรียเสียสมาธิไปด้วย มาต่อกันที่ชาวซีเรียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันจะจบด้วยการเสมออยู่แล้ว แต่กลับปล่อยให้พวกเขายิงประตูไปได้ มันน่าเสียดายจริงๆ และวันนี้แดนกลางของเราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เอาแต่โยนบอลไปข้างหน้า ซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นชาวซีเรียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า จบเกมนี้กรรมการคนนี้คงจะรวยน่าดู เพราะได้เงินจากเจ้าภาพไปเยอะเลยทีเดียว มาต่อกันที่ชาวซีเรียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเกมในวันนี้ว่า ทีมไทยเล่นดีกว่าทุกอย่าง วันนี้นักเตะของเราหาบอลแทบไม่เจอเลย มันเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันวันนี้ โค้ชและนักเตะทุกคนต้องรับผิดชอบ ความคิดเห็นชาวซีเรียคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความผิดหวังในเกมนี้ว่า มันควรจะเป็นชัยชนะที่ไม่ยากไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมทุกอย่างมันไม่เป็นเช่นนั้น ทีมไทยเล่นได้ดีกว่าในวันนี้ ส่วนเกมรุกของเราก็ห่วยแตกมากจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวซีเรียคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เสียประตูแรกก่อนหมดเวลาครึ่งแรก และเสียประตูสุดท้ายก่อนหมดเวลาครึ่งหลัง ทุกอย่างมันเกิดจากความประมาททั้งสิ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน และชาวซีเรีย เมื่อทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติซีเรียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ ครั้งที่ ห้าสิบ รอบชิงชนะเลิศ ที่จังหวัดสงขลา หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ เค เจ Comment เค เจ Comment.